สวัสดีครับ วันนี้พี่เต้จะสอนวิธีการตั้งระดับน้ำ ของเครื่องชงกาแฟ รุ่นพวกนี้ก็คือ Volumatic Volumatic มันสามารถตั้งระดับน้ำได้ Volume นะแปลว่าปริมาตรน้ำปริมาตรน้ำเนี่ยสมมติเรากดปุ่มที่1เนี่ย มันก็จะหยุดตัดเองนะครับแต่การตั้งระดับน้ำเนี่ยก่อนอื่นเลยบาริสต้าทุกคนจะต้อง ปรับขนาด grind size ให้เหมาะสมกับการสกัดกาแฟให้ไหลได้ปกติได้ดี สกัดออกมาได้เข้า ideal หรือว่าดึง sweetness ออกมาได้ดีมากๆ ก่อน ปรับ grind size ให้ดีบดกาแฟ แพ็คใส่ให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟดู เดี๋ยวน้ำน้องน้ำเดี๋ยวบดกาแฟนะ ตัวคั่วเข้มแล้วกัน สองช็อตสองช็อตเนี่ยก็คือ16 กรัมเนาะวันนี้ ลองทำดู ครับ
สามกลุ่ม
สามกลุ่ม หนึ่งคือทาง Facebook ที่มีห้องสอน ที่ก็ทยอยเริ่มทยอยแปะแล้วนะ สองก็คือทางกลุ่มไลน์ช่องใหญ่ มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ครับตัวนี้เป็นคั่วเข้ม โดส 16 กรัมใช่ไหมโดส 16 กรัมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตั้งปุ่มนี้ซูมน้องซูมเข้ามานะ วิธีการตั้งก็คือเรากดปุ่ม manual ปุ่ม manual คือจะมีคำว่า stop ด้วย start และ stop นะครับปุ่มมันอาจของที่ร้านก็ตรงกลางพอดีเหมือนกัน กดแช่ หันหน้าเข้าเครื่องอยู่ฝั่งซ้ายมือกดแช่ ไฟจะกระพริบ ปั๊บอย่างนี้ นะครับ นี่มันอยู่ในโหมดของ memory แล้วนะครับ ก็คือมันจะอยู่ setting แล้วเนี่ยจะกระพริบ ไม่ต้องสัดน้ำเข้าไป ตั้งระดับน้ำ ตรงแน่นอนเพราะว่าเราใช้ ตาชั่งนะครับ อันนี้เป็นคั่วกลางตัวนี้เป็นคั่วเข้มคั่วเข้ม16 กรัม กดให้ติดครับ เข้า 16 ก็ออก 32 น้ำหนักได้ตามที่เราต้องการเรากดปุ่มแมนนวลทีหนึ่งมันก็จะจำ นี่เขาก็จะจำละ เสร็จสิ้นนะครับ ปุ่มแรกที่เราทำ เวลาเราจะออกจากโปรแกรม แล้วก็กดปุ่มแมนนวลทีหนึ่งก็ออกจากโปรแกรมสมมติว่าเมื่อกี้เราตั้งปุ่มเนี้ยแล้วเราไม่พอใจ อยากจะให้มัน ได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เราก็มาตั้งซ้ำอีกได้แต่ว่าเราต้องเอากาแฟไปเคาะกากทำใหม่นะ นะครับ ครับ เมื่อรอบที่แล้วสมมุติว่าเราตั้งปุ่มที่4แล้วมันไม่โอเคอยากจะแก้นะครับเราต้องไปบดแล้วก็ไปเกลี่ยไปแคมมาให้เรียบร้อย แล้วก็ เข้าโปรแกรมเหมือนเดิม ตั้ง ตาชั่งไว้นะครับเพื่อความแม่นยำ กดปุ่มเดิม กันมาโอเค
มันคือ
เข้า16ก็ออก32เหมือนเดิมนะครับ
GCS
แป๊
GCS
บใกล้แล้วใกล้แล้ว ปึ๊บโอเค ตัวนี้ได้ช็อตตัวนี้ได้นะครับ32มันก็จะเป๊ะ ได้เรียบร้อยแล้วครับช็อตที่เราต้องการนะครับกับการตั้งระดับน้ำ พอได้ช็อตที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเราก็ออกจากโปรแกรม เคาะปัดน้ำได้เหมือนเดิมปุ่มนี้เราก็เกิดจากการตั้งโปรแกรมแหละนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณมาก โอเคครับพอเราตั้งระดับน้ำฝั่งทางหัวกรุ๊ปซ้ายเสร็จเราจะ Copy มาไว้ฝั่งขวาเพื่อประหยัดกาแฟนะครับวิธีการง่ายๆเลย ลองเข้ามาดูใกล้ๆเรากดปุ่ม แมนนวลแช่ไว้ ของฝั่งขวามือนะ จนไฟกระพริบอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ และหยุดกระพริบ หยุดกระพริบแล้วปล่อยมือได้ เสร็จสิ้นแล้ว วิธีการตรวจเช็คทำไง นี่เอาตาชั่ง2อันเลยมาวาง ว่ามันก๊อปปี้จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ลองดู ระดับน้ำใกล้เคียงกันไหม อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้แท
มันยังไม่แท
เหมือนจะยังไม่แทอีกทีหนึ่ง ดูนะครับ เท่ากันไหม ใกล้เคียงกัน ขออีกทีหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ ดูหน้าน้ำนะ ลองดู เล็บจิก <laughs> เอาเล็บจิก
เดี๋ยวเรียบร้อย
ใกล้เคียงกัน
โอเค
นะ66นี่ก็66โอเคนะครับ นี่คือทดสอบการ Copy หัวกรุ๊ปซ้ายไปหัวกรุ๊ปขวาเท่ากันเพื่อประหยัดกาแฟประหยัดเวลานะครับบาริสต้าก็จะใช้งานง่ายขึ้นเพราะตัวนี้เป็นรุ่น Volumetric ก็คือตั้งระดับน้ำเราก็สามารถตั้งได้ หัวกรุ๊ปซ้ายตั้งได้4ค่า ของร้านเราก็จะตั้งแบบคั่วกลางแบบคั่วเข้มไว้คั่วอ่อนเนี่ยไม่ได้ตั้งเพราะคั่วอ่อนก็ต้องมากด manual เอา คั่วอ่อนให้กด manual เอาเราก็รู้แล้วว่า สกัดเอสเปรสโซ่เข้า1กรัมออก2กรัมนะครับถ้าเกิดเข้า16กรัมก็ออก32กรัมแต่ทีนี้ เดี๋ยวเมนูถัดไปพี่ก็จะสอนอีกทีหนึ่งวิธีการปรับ ratio นะครับขอบคุณมากครับ